ดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดริกาการค่ะจันทรักษ์ค่ะ หนูจะมาเปลี่ยนเกล็ดนางเงือกด้วยดินน้ำมันค่ะพร้อมมัน
หนูซื้อมาจากไหนคะดินน้ำมัน
ที่ว่าจากร้านขายของจ้า
หรอ
พอมา
มีกี่สีหนูซื้อมากี่สี
มีสีนี้ค่ะชอบ
มีหลายสีเลยเหรอลูก
มีหลายสี
ใครพาหนูไปซื้อคะ
กับป๊ากับแม่
ป๊าป๊ากับแม
ดูถ้ารวมสีกันหนูจะชมขึ้นมาให้ดู
่ว้า มีบล็อกแม่พิมพ์ได้วยเหรอลูก
มีบล็อกแม่พิมพ์ด้วย แม่รู้จัก
นางเงือกราคาหนูได้มาจากไหนลูก ไหนโชว์นางเงือกสิคะ
เดี๋ยวโอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะแกะบล็อกแม่พิมพ์บอก นะคะ ก็จะแกะหมายเลขก่อน
เป็นรูปอะไรคะ
หมายเลขชี้ทาง หนัก
เป็นรูปบ้านหรือเปล่าลูก เป็นรูปบ้านไหมเนี่ย
พร้อมแล้วนะคะ
อืมจะตกแต่งนางเงือกเหรอคะ
จะตกแต่งเก็บนางเงือกเป็นสีเสียแต่ถ้าหนูเบื่อสีชมพูแล้วหนูก็จะมาสีที่หนูชอบ
อันนี้คือสีอะไรคะ
สีม่วงอาริติก หนูชอบสีม่วงอาริติก
เหรอคะ
หนูก็จะตกแต่งลงไป
ว้า ว ไหนขอดูซิมันเป็นลายอะไร
นี่หนูไม่ชอบสีม่วง
หนูชอบสีชมพูทุกอย่างเลยเหรอลูก
ก็จะ ค่ะ หนูชอบแต่สีชมพูแล้วก็สีม่วงอาริติก ตอนนี้หนูก็จะมานี่ ฮึบ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บทำให้มันเหมือนดินเบาเลยเหนียวเหนียว อึ๊บอึ๊บ
เหนื่อยไหมคะ
อึ๊บ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ลมเยอะขนาดนี้
อ๋อดารินออกมาเล่นบ้านสวนนะคะ
นี่ต่อไปจะมาใส่สีม่วงอาริติก
อากาศเย็นดีมากเลย
ต่อไปเราก็ต้องใช้อันนี้ก่อนนะคะไม้นวดแป้ง
เขามีไม้นวดแป้งให้ด้วยเหรอลูก
ค่ะมีทุกอย่าง
ไหนโชว์สิคะหนูได้สีอะไรมา
ชมพู
ชมพู
เขามีสีทุกอย่างเลยนะ อันนี้หล่น ต่อไปเราก็จะปั้นปั้นให้เป็นงานยาวๆ ปั้นสีม่วงอาริติกเลย แล้วก็บีบสีม่วงอาริติก บีบสีม่วงอาริติก บีบเสร็จแล้วนะคะ นี่หน้าออกหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
มันคือสีอะไรอาริติก <laughs> อะคริลิกหรือเปล่าลูก
สีม่วง อะคริลิก
หรอ มันคือสีม่วงพาสเทลค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าพาสสีพาสเทลลูก
นี่ไง แม่ขา
พูด พูดได้ไหม
แม่ตอนเราไปเอิมเขาใหญ่
อ่าฮะ
ทำไมเพื่อนปลาต้องไปด้วย
อ๋อป๊าป๊าไปเที่ยวกับเพื่อนค่ะ อยากไปเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ได้ไหมคะ
นี่นะคะสี
สีม่วงพาสเทล
สีม่วงพาสเทล
ว้าวดารินทำสวยจังเลย
ตอนนี้เราก็จะมาม้วนกันนะคะม้วน ม้วนแต่หนูไปตรงนั้นก่อน
อ่ะเล่นตรงนี้แหละลูก
ม้วนม้วนเอ๊ะ มันมันม้วนยากนิดหน่อยค่ะว่ามันหนูอยากมาม้วนตรงนี้
ทำอะไรอ่ะ
หนูจะม้วนตรงนี้ ม้วนก็เริ่มจะเสร็จ
เสร็จยังอยากดูละ
ยังค่ะ นี่ม้วนม้วนม้วนให้เป็น ใส่ สีม่วงพาสเทล กับสีชมพู กับสีชมพู อ่อนค่ะ นี่ก็จะปุ๊บกดปุ๊บกดกด กดลงไปแล้วก็ม้วนม้วนม้วน โอ้ยอันนี้หล่นอีกแล้วทำไมทำไมของกินชอบหล่นจัง
เผ็ดไหมอันเนี้ย
เผ็ดมาก
เหรอ
เมื่อกี้หนูกินไปหนู หนูหนูเราเอาอย่างนี้เลย
ดารินชอบกินเผ็ดๆใช่ไหม แต่อันนี้มันเผ็ดเกินไปหรือเปล่า
เกินไป แล้วก็จะมารวบให้เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ พุทพุทพุทเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ สีโปรดหนู เสร็จแล้วค่ะแม่
ไหนคะ
นี่ค่ะ อุ้ยเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนู
อืมโอเคไหนโชว์สิคะ
เดี๋ยวหนูลืมสอดอยู่ตรงนี้มาแต่หนูคุณใจมาว่าหัวใจก่อน ทำไม่ได้ ของกินชอบหล่น นี่หนูก็จะม้วนม้วนม้วนให้เป็น แบบนี้ ตอนนี้หนูพูดผิดนะคะหนูยังไม่เสร็จ นี่ทำโคตรโคตรโคตร ให้เป็นอย่างนี้แล้วก็บุ๊ดบุ๊ดเสร็จแล้วนางเงือก
ว้าว สวยจังเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ต้องห่างเดี๋ยวแล้วหนูค่อยทำใหม่
อ่ะบ๊ายบายเลยค่ะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายแม
เสร็จแล้วค่ะ
่